ครับช่วงนี้ก็มีลูกค้าส่งโช้คมาซ่อมนะครับ เป็นระยะระยะนะครับ อันนี้เอามาให้ดูนะครับ อันนี้ลูกค้าส่งโช้คมานะครับ อย่าใส่กล่องลักษณะนี้มานะครับ บางๆไม่มีอะไรห่อเห็นไหมฮะกล่องมีรอยแหวกด้วยนะครับ เห็นไหมฮะว่าพันสกอตเทปมา ขนาดนี้ยังโดนแหวกเลยนะครับ นี่ถ้าเกิดว่าบริษัทที่มาส่งของเขาไม่ชัวร์นะ พนักงานเขาไม่สุจริตนะ คุณโดนขโมยนะครับ โช้คต้นนี้มูลค่า10,000กว่าบาท20,000นะครับ คุณแพ็คมาอย่างเงี้ยเนี่ยเขาแหวกดูว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วถ้ามันมีการสูญหายกันเนี่ยมันจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะว่าเขาจะใช้ ชดใช้เนี่ยสูงสุดก็แค่เท่าไหร่เอง 2,000 บาทหรือยังไงเนี่ยแหละ แล้วก็ เสียเวลาในการทวงนะครับ เป็นเรื่องขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องทำเรื่องทำราววุ่นวาย เวลาใส่นะครับ ใส่ให้กล่องมันใหญ่กว่านี้ bubble ห่อนะ กระดาษยัดให้ดีๆนะครับ ไม่งั้นมันจะเนี่ยมีลักษณะอย่างเงี้ยโดนแหวกดูนะครับ สูญหายเอาง่ายๆเลยนะครับ อันตรายนะครับ อย่าทำนะครับ แบบนี้ส่งมาดีๆนะครับ ก็ เป็นของ โช้ค Ohlins นะครับ ใส่ในรถER นะครับ เดี๋ยวเรา service แล้วเราส่งกลับไปพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้ก็ของสงขลานะครับ อันนี้อยู่สุราษฎร์นะสมุย นะครับ ถ้าเกิดเขารู้ว่ามันเป็นโช้ค Ohlins แล้วมีมูลค่าสูงๆนะครับ บอกเลยว่าคุณโดนสอยแน่นอนนะครับ ถ้าพนักงานเขาไม่สุจริตนะครับ เดี๋ยวขากลับผมจะห่อให้นะครับ โช้คที่ผมส่งกลับนะครับ บอกเลยว่าคุณประทับใจแน่นอน ผมห่อเป็นมัมมี่เลยนะครับ ห่อแล้วห่ออีกนะครับ แล้วเวลาส่งกลับเนี่ยค่าส่งเนี่ยมันจะสูงนะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่ส่งมาแบบถูกต้องนะ อย่างอันนี้ส่งมาแบบใช้กล่องเดิมใช้โฟมเดิมเขาเนี่ย ค่าส่งแพงนะครับ100กว่าบาทเลยนะครับ เกือบ200นะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับการขนส่งโช้คนะครับ ไม่ว่าคุณจะส่งไปขายต่อมือสองหรือคุณจะส่งมาซ่อม คุณจะส่งไปที่ไหนก็แล้วแต่นะ คุณ packing ให้ดีๆนะครับ คุณ packing ไม่ดีเนี่ยโอกาสที่สินค้าจะชำรุดเสียหายสูง แล้วก็ อาจจะมีการสูญหายนะครับ มีการลักขโมยเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลงมือ service กัน